สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะ นะครับวันนี้ก็พาเลาะจริงๆนะครับหลังจากที่ อ่าพวกเราเนาะ พักผ่อนอยู่บ้าน อย่างเต็มที่นะ เอฟ ซี อ่าไม่ได้ออกหาอยู่หากินเนาะ วันนี้ อ่า ก็เลยถือโอกาสนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืน นะครับก็พาสมุน ออกล่า นะครับ หา ของอยู่ของกินนะครับ เจออะไรก็เอาหมด นะครับ ไม่เอาแต่ก้อนหินเนาะอะไรที่กินได้เอาหมดครับพี่น้อง ก็วันนี้เนาะ ไปครบทีม นะครับทั้ง บ่าวปุ้ย โอ้ ลุงวิทย์ลุงนี้แล้วก็ผมนะครับ สีสเหย นะขาดลุงเตยเนาะ ลุงเตยไม่ได้ไปไม่ได้มาด้วย นะครับ นี่ครับโอ้โห มันห้าวสุดๆเลยนะฮะ หมาผมนี่ หลังจากที่ไม่ได้ ออกกำลังกาย หลายวัน โอ้โหไอ้ดำไป มันไปก่อนแล้วนะ เอฟ ซี ก็วันนี้เนาะ เตรียมกระสอบ นะครับ เตรียมกระสอบไปด้วยนะเผื่อฝนตก นะเราไม่อยากจะลงมา ลงมาบ้านอีกเนาะ ก็ส่องอึ่งต่อเลย นะครับ นี่เนาะ ดินชุ่มแบบนี้นี่ สมุนนี่ วิ่งไม่เหนื่อยเลยนะฮะ เสียงอะไร
ไม่โลกเจ้าเลยนะ
ไปพี่น้อง พาสมุนออกเลาะ นะครับ ขาดตัวหนึ่งเนาะ มันยังเล็กอยู่ นะไอ้ดอก นะครับ กลัวมันเป็นไข้นะก็เลยไม่ พามันมาด้วยเนาะ นกมันก็ดีใจนะ เอฟ ซี ฝนตก
คือไม่ได้ไปหากินน้ำไก่
อืม โอ้เหนื่อย ไม่ใช่มันไปดูบ่ มันไปจอบแล้วนะ โอ้ย หายใจทางปากเลยพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ไอ้ บุก โอ้ ฝนตกน้ำไหลอยู่นี่นี่
แต่น้ำเจ๋งเนาะ
ไม่แน่
เปล่าเลย
เนาะ ก็ภาวนาให้มันตกอีกเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ จะได้ไป จับอึ่ง นะครับ โอ้ขึ้นมา ทีนี้ก็เหนื่อยเนาะ โอ้ตกแห้งอยู่นี่ เออ น้ำไหลอยู่ ในการในการ ลุ้นด้วยกันเนาะพี่น้อง สมุนผม มันจะเจออะไรวันนี้ <coughs> อะไรลุงวิทย์ หายใจแมบเลย
ขาดสองคน
ขาดซ้อมบ่ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้ขึ้นเขานานแล้ว ถึงจุดพักแล้วเนาะเราก็ พักเอาแรงก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยเดิน ทางต่อ วันนี้ก็ ทั้งวัน นะครับ โอ้ถ้ามันตกมาอีกเนาะพรุ่งนี้นี่อาจจะได้ ไปไถไร่ นะครับ ฮึ ฮึ
เอาไก่
โอ้มันเห่าไก่ป่า นะครับ นึกว่ามันเห่าอะไรพี่น้อง ไก่ป่าเยอะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่บ้านนี่ นะครับเพราะว่ามัน ไม่มีใครกิน นะครับ ก็ อนุรักษ์อนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้อง เป็นไงตรงนี้
หนักเหนื่อย
เมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวว่า
วิ่งหนีฝน
เอ่อมานอนมานอนมานอนเฝ้าน้องไอเดียบ่
แงน
โอ้วิ่งหนีฝนเลย
วิ่งหนีฝนฝนสาด
เนาะ โอ้แสดงว่านอนเจ้านอนอยู่เปบ่
นอนดูปี
โอ้พี่น้อง บ้านบ้านมีไม่นอนนะฮะชอบนอนเป
ต้องหลบสักก่อน
นะครับ
หาที่หลบ
เหรอ
น้องไอเดียพูดว่ามันฝนจะตกตีหนึ่งตีสอง
ตัวจริงๆ
ตกจริงๆ พยากรณ์ไอเดียนะครับพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ตกจริงๆครับน้องไอเดียพูด
อืม โอ้ สมุนผม ไป มันห้าวเนาะ
ฝนจะตกน้องไอเดียจะพูดว่าตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่
อืม
ตีสี่ไม่มีฝน
วันวันนี้ตกอีกไหม
วันนี้นี่ไม่ตก
ไม่ตกหรอ
น้องไอเดียไม่ได้พูดว่ามันไม่ตก
ยังยังไม่ตื่นนอน
ไม่พูดเมื่อคืนนี้
<laughs>
ตื่นนอนมาไม่แน่
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ อ่ะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ